นิทานอีสปเรื่องนกดุเหว่ากับห่าน นกดุเหว่าเห็นขนของห่านช่างงดงามสะดุดตาเหลือเกิน จึงคอยสังเกตว่าห่านใช้ชีวิตอย่างไร มันเห็นว่าห่านอยู่ในน้ำมันจึงทำตามวันวันมันพยายามทำความสะอาดขนตามห่าน แต่เจ้านกดุเหว่าจะพยายามเท่าไหร่ ขนมันก็ยังเป็นสีดำอยู่นานๆไปเจ้านกดุเหว่าหมดมุ่นแต่เรื่องทำความสะอาดขนของมัน ไม่ใส่ใจเรื่องอาหารการกินเลยทำให้ร่างกายมันซูบผอมลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นชีวิตเพราะขาดอาหาร
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ให้เวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่สภาพร่างกายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ ย่อมไม่อาจทำให้ชีวิตดีขึ้นได้เลย พุทธภาษิต บุคคลรู้กายนี้ที่เปรียบด้วยหม้อ กั้นจิตที่เปรียบด้วยเมืองนี้แล้ว พึงรบมารด้วยอาวุธคือปัญญาและพึงรักษาแนวที่ชนะไว้ไม่พึงยับยั้งอยู่